และสำหรับใครที่มองหาเว็บเติมเกมนี่เลยนะครับ ผมขอแนะนำเว็บ 24pay นะครับเว็บที่เติมเกมที่ดีที่สุดนะครับ ราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะมีเกม Genshin Impact Arena Breakout PUBG Mobile One Punch Man The Strongest RoV และบัตรเติมเงินต่างๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น rate ราคาสำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะครับ และใครที่สนใจก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนะ ขอฝากไว้ด้วยกันนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ nicekung ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็มีเซิร์ฟเวอร์517 นะครับ โอเคผมวันนี้ทำการจะพาไปดูศึกดวลตัวบัคนะครับ ซึ่งรอบนี้ nicekung ทำการ ผ่านมาถึงรอบชิงชนะเลิศได้นะครับ มาดูกันว่าวันเนี้ยมันจะมีคนตึงมาสักขนาดไหนนะ โอเค ซึ่งอย่าพาไปดูในจดหมายแล้วกันนะครับนี่นะ ซึ่งผมก็ได้เป็นรองชนะเป็นรองแชมป์นั่นเองนะครับนะ เป็นรอบชิงชนะเลิศนั่นเอง โอเคอ่ะเดี๋ยวขอรับกรอบเลยแล้วกัน นี่ผมนะเป็นกรอบสีฟ้าๆนะครับซึ่งถือว่าสวยงามนะครับผมนะ เป็นผู้แข่งโซนลบนะ สวยงามเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวขอใส่กรอบหล่อเท่หน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเจอใครบ้างวันนี้ กรอบนะครับผมนี่นะ โอเคนี่ผมนะโคตรสวยนะสีฟ้าเลย และคือโปรไฟล์ด้านหลังแล้วนี่คือเป็นสีฟ้าเหมือนกันนะถือว่าสวยงามมากๆเลย โอเค อ่ะ ซึ่งทีมที่ผมใช้ในวันนี้ก็เป็นทีมนี้ครับผมนะที่ทำการผ่านไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ ซึ่งก็มีเป็นซูเปอร์ดาร์คชาร์ผมนะโกเคสึจักรพรรดิเด็กซอมบี้แมน UR ฝ่ายประกายแสงแล้วก็เป็นเจ้าคิงนะครับนี่นะพลัง182ล้าน โอเค มา อย่าพาดูนะครับว่าวันนี้เจอใครบ้างนะสำหรับศึกดวลตัวบัค มา นี่ผมนะ ซึ่งคนที่ได้เป็นแชมป์ก็เป็นทางด้านของอาร์หลอดไก่นั่นเองนะครับนี่นะพลังก็289ล้านนะครับโคตรเยอะนะ โอ้โห298ล้านนะครับไม่ใช่289ล้านนะโหเกือบ300ล้านเนี่ยโคตรเยอะนะ มากกว่าเรานี่คือประมาณ100กว่าล้านเลยนะโอ้โหตึงมาก โอเคอะ จะพาไปดูคู่ตึงๆก่อนละกันนะครับเจอกับ คนนี้นะเป็นตัวบั๊กนะครับจากเซิร์ฟเวอร์แถวๆ520นะครับเป็น อันดับ3จาก Zero One นะ โอเคนะครับพลัง178ล้าน มา ไปให้ผมนะพลังห่างกับเราประมาณนิดนึงนะแต่ว่าเขาไม่มีซอมบี้แมน UR นะครับเล่นเป็นกระบองเหล็กระดับ UR แทน มาดูนะครับว่าจะโดนสักกี่ turn นะครับถึงจะตายนะสำหรับตัวบั๊กคนนี้แล้วไปผมน้ำแฟดนะคุณทำการสับไป1ที35ล้าน damage แล้วแฟดเขาทำการส่วนขึ้นมา1ทีผมนะ57ล้าน damage แล้วไปผมนะซอมบี้แมน UR ทำการจามกระบาลไป1ที10ล้าน damage นะจะบอกเป็น100ล้านละโอ้โห100ล้านคือแรงเกินไปนะ โอเคผมนะซ้ำไป1ที30ล้าน แล้วไปผมนะแฟดประกายแสง UR 348ล้าน damage ตึงๆเลยนะจังหวะนี้อ่ะสับซ้ำไป1ที139ล้าน damage โอเคผมนะซับไปหนึ่งทีผมนะ459ล้าน damage มาแล้วแฟนเขาทำการสับคืนมาหนึ่งที154ล้าน มา แล้วป๋ายผมนะแฟดได้คุณทำการจามไปหนึ่งทีนะ133ล้าน damage แล้ว passive จากคิง ป๋ายผมนะสวนไปหนึ่งที217ล้าน damage ติดโล่ไปทั้งหมด3ตัวละคร แล้วหมาผมนะคิงทำการ engine heal เลือดไปหนึ่งที เรียบร้อยผมนะเม็ด gem ก็ขึ้นกันไป แล้วแฟดเขาทำการสวนมาหนึ่งทีให้ผมนะ290ล้าน damage แล้ว passive จากคิงมาหนึ่งทีจังหวะนี้สวนขึ้นมาโอ้โห411ล้าน damage นะถือว่าแรงมากนะสำหรับคนนี้นะ damage แรงมาก ไปผมนะ245ล้าน damage จากแฟดของไนคุง แล้วจากประเด็นทำการจิ้มจิ้มมาหนึ่งทีโอ้โห6,500,000 damage นะ แล้วแฟดทำการกระซวกมาหนึ่งที155ล้าน damage แล้วไปครับผมนะแฟดได้คุณทำการจิ้มไปหนึ่งทีนะ135ล้าน damage ไปครับผมนะชิบะทำการกระซวกหน้าไปหนึ่งที57ล้าน damage นะ โอเคแล้วแฟดทำการซัดมาหนึ่งที117ล้าน damage แล้วไปให้ผมนะดาร์คชาร์ทำการจับหน้ามาหนึ่งทีแล้วแฟดนะคุณทำการไล่ไปให้ผมนะ206ล้าน damage กระบองตีหน้ามาหนึ่งที63ล้าน damage หรือเปล่านะหรือ6ล้านก็ไม่รู้อ่ะแฟดสวนไปหนึ่งทีผมนะเกือบ200ล้าน damage แล้วไปให้ผมดาร์คชาร์ทำการหมุนไปหนึ่งทีผมนะ241ล้าน damage ดาร์คชาร์ฝั่งตรงข้ามตายเลยโอ้โห อ่ะจังหวะนี้ผมนะ ลูหนามที่ไม่หนึ่งทีอุ้ยที่ไม่เข้านะ แล้วไปผมนะก้อนหินเปิดทางจากโกเกสึ UR เคลี้ยงไปหนึ่งที1,900,000 damage นะ ไม่เป็นไรผม damage เบามาก อ่ะฝ่ายเขาสวนมาผมนะ73ล้าน damage มา แล้วโกเกสึทำการกระซวกหน้ามาหนึ่งทีแล้วฝ่ายนั้นคุณทำการ สับขึ้นไปเนี่ยผมนะ76ล้าน damage อ่ะรูหนามตำตีมาหนึ่งทีนะตำไม่ค่อยเข้า มา จังหวะนี้คือเหลือ5ต่อ5นะ ไปผมนะแฟดยูอาร์ทำการกระซวกไปหนึ่งที27ล้าน damage ติดโล่ทั้งหมด5ตัวละครหรือเปล่านะ ติดโล่ไปทั้งหมด4ตัวนะครับตอนนี้นะ ไปแฟดสับไปหนึ่งที31ล้าน damage แต่การไล่โจมตีนะ อ่ะเขาสวนคือมาของผมนะ86ล้าน มาจังหวะนี้ผมนะแฟดทำการกระซวกหน้าไปหนึ่งที122ล้าน damage หรือเปล่า แล้วไปผมนะ passive จากคิงจวย168ล้าน damage ระดับจักรพรรดิเด็กนี่คือตายไปเลยนะ มา แล้วคิงก็ทำการ engine ไปหนึ่งทีฮิวเลือดก่อนนะ โอเคผม แล้วหมานะแฟด UR กระซวกมาหนึ่งที272ล้าน damage อ่ะยังทนได้อยู่ แล้วหมาผมนะซ้ำไปหนึ่งหมัด 310 ล้าน damage ถือว่าโคตรแรงนะ ไม่เบาเลย ไปแฟนนะคุงเอาบ้าง 316 ล้าน damage ฝั่งตรงข้ามนี่คือ เป็นลมเป็นแถวนะครับ จังหวะนี้นะ เหลือกระบองเหล็ก UR ตัวเดียว โอ้โห ก็คิดว่าน่าจะ ตาม step และตามสไตล์นะล่วง อ่ะ เดี๋ยวขอข้ามเลยนะครับสำหรับคนนี้นะ โอ้โห ถือว่าตึงนะครับ damage เขานี่คือแรงมากเลยนะสำหรับตัว bug จากเซิร์ฟเวอร์ 520 นะ โอเค ต่อไปผมนะเจอกับอาจหมอนี่นะ เป็นอะไรเนี่ย ตัว bug อันดับ3จาก Infinity นะครับ อันนี้นะ 146 ล้านสลับพลัง โอเคอะมา หมายผมนะ 146 พลังสลับพลัง 146 ล้านเจอกับเรา 180 ล้าน มา จังหวะนี้ผมนะนายคุงได้เปิดก่อนนะครับ ผมจากฝั่งขวามือ หมายผมนะแฟดสับมาหนึ่งที9,600,000 damage มานายคุงสวนบ้าง สับไปให้ผมนะ 67 ล้าน damage เรามาจากผมนะจังหวะนี้ซัมมี่แมนยูอาร์ทำการจามกระบาลไปหนึ่งที 164 ล้าน damage หรือเปล่า หรือ 16 ล้าน damage ก็ไม่แน่ใจนะ แล้วปลายผมนะสับไปหนึ่งที 371 ล้าน damage ฝูงยุงน่าจะแตก เรียบร้อยผมนะฝูงยุงน่าล่วงนะ ล่วงหรือเปล่าฝูงยุงเหลือคูณหนึ่งนะ ตอนนี้ มา ไปแล้วผมนะแฟดให้คุณทำการไล่บ้าง ไปผมนะกัสโซ่ไปหนึ่งที 476 ล้าน damage ฝูงยุงแตกเรียบร้อย แล้วหมาผมนะ ulti จากของแฟดประกายแสง UR 500 ล้าน damage แล้วซ้ำไปหนึ่งทีจังหวะนี้ไปผมนะสับไปหนึ่งที โอ้966 ล้าน damage นะเกือบพันล้าน โคตรแรงนะ แรงมาก มา สามารถทำการตีมาหนึ่งทีนะผมนะไม่มี ulti เล่น มากระซวกมาหนึ่งทีจากแฟดประกายแสง แล้วไปผมนะแฟดได้คุณทำการจ้วงไปหนึ่งที 555 ล้าน damage นะติดโล่ทั้งหมด 5 ตัวละคร มากระซวกซ้ำไปหนึ่งทีจังหวะนี้ โอ้โห400-500 ล้าน damage เลยนะ คิงเป็นลมไปเลยอ่ะเด็กจิ้มมาหนึ่งทีติดโล่เรียบร้อย มาแล้วเด็กจิ้มคืนมาหนึ่งที โอเคแฟดผมนะไล่ไปหนึ่งที โอ้598 ล้าน damage เลยนะสลับ damage แรงมาก มา หมายผมนะแฟดทำการไล่มาหนึ่งทีนะ222 ล้าน damage จากฝั่งซ้ายมือ แล้วยุงจ้วงมาหนึ่งที แล้วไปผมนะแฟดในคุณทำการกระซวกขึ้นมา156 ล้าน damage นะจังหวะนี้ลูหนามตามตีไปหนึ่งทีตามตายไป2ตัว แล้วก็จะทำการยับหน้าไปหนึ่งทีอุ้ยเป็นลมเลยสำหรับฝั่งซ้ายมือนะ นี่ขนาด one turn kill นะครับเหลือทั้งหมด2ตัวละครนะเหลือเป็นแฟดกับเจ้าซอมบี้แมนระดับ UR นั่นเอง มาดูนะครับว่าคนนี้จะคือโดนสักกี่ turn ตายนะสำหรับคนนี้ มา สามีแมนทำการลบโลกไปหนึ่งทีผมในจังหวะนี้จามกระบาลไป เรียบร้อยผมนะปิดเกมเลย2 turn เท่านั้นโอ้โหโคตรไวนะ โอเคมาเดี๋ยวให้ดูคู่ชิงกันเลยแล้วกันนะครับผมนะสลับ PK นี่คือก็ตีกันทุกวันนะโอเคมา เจอกับหลอดไก่เลยนะครับสลับ298ล้านสลับพลังนะมา พลังหากันประมาณ100ล้านนะครับอันนี้นะ มา จังหวะนี้ผมนะ หลอดไก่ได้เปิดก่อนอย่างแน่นอน ป๋าผมว่าจังหวะนี้ มา สำหรับของหลอดไก่ทำการจ้วงมานะจังหวะนี้แฟดจ้วงมาก่อน46ล้าน damage อะ แฟดในคุงเอาบ้างส่วนไว้ผมนะ9,600,000 damage มา สามารถทำการจางกระบาลใส่ในคุงมาหนึ่งที40ล้าน damage นะ แล้วหมาผมนะพาสิกับคิงพาสามารถทำการจามมาหนึ่งทีนะ53ล้าน มา แล้วแฟดทำการกระซวกไปหนึ่งที747ล้าน damage นะโอ้โห damage โคตรแรง เบาๆหน่อยพี่แรงมากสำหรับหลอดไก่นะโอ้โหโหดเกินไปหรือเปล่า อ่ะ3มาหนึ่งทีผมนะ900ล้าน damage ผมบอกเลย โดนไป2ทีเนี่ยถือว่าจุกไว้นะโหแรงมาก มา แล้วหลอดไก่นี่เคยได้เปิดก่อน3ตัวละครเลยนะเนี่ยจังหวะนี้อ่ะหมาผมนะแฟด UR ทำการกระซวกมาหนึ่งที โอ้โห472ล้าน damage นะฝั่งนี้คุณนี่คือติดโล่ทั้งหมด6ตัวละครเลย โอ้โห นะแรงมาก damage ของหลอดไก่นะ มา จังหวะนี้ สามารถทำการสับไปหนึ่งทีนะ16ล้าน damage แล้วผาสีจากคิงพาแฟดไล่โจมตีไปหนึ่งทีไปผมนะสับไปหนึ่งทีนะ13ล้าน damage โอ้โหโคตรเบานะ เบามากเลยมันตีไม่เข้านะครับเพราะว่ามีฝูงยุงพา2นะ คือมันหนามากเลยดิเหลือตั้งคูณ7นะ เรียบร้อยผมนะแฟดนะคงไม่มี ulti เล่นโอ้โหลูกไฟไม่พอนะ ไปผมนะ196ล้าน damage ก็ยังไม่สะกิดหนังของหลอดไก่นะโอ้โห เขาจะถึกเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอเคอะแล้วไปผมนะได้ชาทำการหมุนยัดหน้าผมนะ196ล้าน แล้วแฟนในคนทำการกระซวกไปหนึ่งที206ล้าน damage นะโอ้โหฝูงยุงก็ยังไม่เป็นไรเลย โคตรหนานะครับสำหรับหลอดไก่นะ หนามากๆเลยอ่ะดุยฝูงยุงนี่คือยังไม่เป็นไรเลยอ่ะ ไปผมนะส่วนไปหนึ่งที182ล้าน damage แล้วไปผมเด็กดอกทำการจิ้มไปหนึ่งที โอ้โหรู้หนามทิ่มไปหนึ่งทีทิ่มไม่เข้านะ สังเกตดูนะท่าของหลอดไก่นะครับโล่นี่คือคูณ3คูณ4เต็มเลยนะผมคิดว่าน่าจะเป็นคอเด็กเวล10เลยนะเพราะว่าโล่นี่คือขึ้นเยอะมากนะโอ้โห เรียบร้อยผมนะ NiceKung นี่คือเหลือทั้งหมด 2-3 ตัวละครนะ ฝั่งหลอดไก่นี่คือ ยังไม่เป็นอะไรเลย ฝูงยุงก็ยังไม่แตกนะ เหลือแต่อีกตั้งคูณ1อ่ะจางกระบาลหนึ่งทีเรียบร้อยผมเด็กดอกแตก ไปผมนะแฟดทำการกระซวกไปหนึ่งทีโอ้โหนะเหลือแฟดกับซอมบี้แมน2ตัว มา แล้วแฟดทำการไล่ ulti มาหนึ่งทีเรียบร้อยผมนะ NiceKung แตก โอ้โหทั้งหมด2 turn นะครับสำหรับ NiceKung นะ ตีหลอดไก่ไม่เข้าเลย คือฝูงยุงเขานี่คือถือว่าโคตรอึดนะ ผมคิดว่าน่าเป็นยุง part 2นั่นแหละนะ เพราะว่าหนามาก โอเคอ่ะ สำหรับศึกดวลตัวบัควันนี้เป็นไงบ้างผมนะถือว่ามันจริงๆนะโอ้โหได้ผ่านมาถึงรอบชิงชนะเลิศได้เลย โอเคใครชอบคลิปอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย